สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 มานำเสนอครับ 11 ถึง 12 กันยายน ล็อกเป้าถลุงนโยบายรัฐบาลเศรษฐา วันจันทร์ที่ 11 กันยายน เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเข้าห้องประชุมรัฐสภาครั้งแรกในชีวิตอย่างเป็นทางการ เพื่อนำทัพคณะรัฐมนตรีร่วมแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภา ที่จะอภิปรายกัน 2 วัน 11 ถึง 12 กันยายน เหตุที่เป็นการเข้าประชุมรัฐสภาครั้งแรกของเศรษฐา ก็เพราะเศรษฐาไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อนในชีวิต และตอนที่ประชุมร่วมรัฐสภาโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อ 22 สิงหาคมก็ไม่ได้มาแสดงวิสัยทัศน์ตอบคำถามสมาชิกรัฐสภา ดังนั้นก็ต้องมาติดตามกันว่าเศรษฐาจาก CEO บริษัทใหญ่วงการอสังหาริมทรัพย์ ที่เคยแต่ออกคำสั่ง ไม่เคยต้องฟังคำสั่งใคร ไม่เคยมีลูกน้องพนักงานในบริษัทคอยคัดค้านท้วงติงเสนอแนะ จึงทำให้ยังติดบุคลิกการเป็นเถ้าแก่ใหญ่อยู่ใน DNA เห็นได้จากคลิปโยนปากกาก่อนหน้านี้ จนสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อื้ออึง ทำให้เศรษฐาต้องออกมาขอโทษประชาชน จึงต้องดูกันว่า ศึกแถลงนโยบายแมตช์นี้ ยามเมื่อเศรษฐาต้องเจอการอภิปรายแบบไม่เห็นด้วยคัดค้านนโยบายรัฐบาลจากสสฝ่ายค้าน รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาบางส่วน ที่อาจมีการอภิปรายแบบเชือดเฉือนนโยบายรัฐบาล แล้วตัวเศรษฐาจะทนได้มากน้อยแค่ไหน การนั้นเชื่อว่าเศรษฐาพยายามปรับบุคลิกตัวเองอยู่ และไม่น่าจะออกอาการน็อตหลุดกลางห้องประชุม จุดสำคัญต้องดูด้วยว่าสสฝ่ายค้านและสมาชิกวุฒิสภา ที่ประกาศว่าได้รับดาบเตรียมทั้งกระซวกและชำแหละนโยบายรัฐบาลแบบจัดหนักจัดเต็ม สุดท้ายจะทำได้แค่ราคาคุยถึงเวลาชกไม่เต็มหมัดออกหมัดป้อแป้หรือไม่ โดยเฉพาะกับพรรคประชาธิปัตย์ ที่รุ่นใหญ่ของพรรคประกาศจะลงมานำทีมอภิปรายด้วยทั้งชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี2สมัย จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่เพิ่งพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาไม่ถึงเดือน โดยมีสสประชาธิปัตย์แจ้งความจำนงขออภิปราย 15 คน งานนี้ให้จับตาประชาธิปัตย์จะกลับมาแสดงบทบาทที่ตัวเองถนัดในการตรวจสอบรัฐบาลจนถูกเรียกขานฝ่ายค้านมืออาชีพได้หรือไม่ ส่วนพรรคก้าวไกลแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล พบว่าได้โหมโรงเชิญชวนให้ประชาชนและแฟนคลับด้อมส้มติดตามการอภิปราย2วันนี้ให้ดี เหมือนกับจะบอกว่ารอบนี้ไม่ผิดหวังก้าวไกลจะไล่ถลุงรัฐบาลเศรษฐาอย่างหนัก ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานวิปสสพรรคก้าวไกล กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมของพรรคก้าวไกลว่าพรรคก้าวไกลได้วางตัวสสในการอภิปรายครั้งนี้จนถึงตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30 บวกลบ โดยวางกรอบการอภิปรายไว้ 3 กรอบใหญ่คือเศรษฐกิจสังคมการเมือง โดยในวันแรกจะเน้นเรื่องการอภิปรายนโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาล ส่วนนโยบายเชิงการเมืองจะอยู่ในวันที่ 12 กันยายน ซึ่งหลังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีอ่านคำแถลงนโยบายเสร็จสิ้น ก็จะตามด้วยแกนนำพรรคก้าวไกลลุกขึ้นอภิปรายต่อทันที ที่ตอนนี้วางตัวให้นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคด้านเศรษฐกิจเป็นคนอภิปรายคนแรก จากนั้นคาดว่าจะตามด้วยจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตจนถึงขณะนี้พบว่าคนในรัฐบาลยังไม่มีความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีบล็อกเชน ที่บอกว่าจะนำมาใช้กับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตด้วยการจะนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมารองรับการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ มองดูแล้วเหมือนกับเป็นการทำแบบผิดฝาผิดตัว เพราะเวลาตั้งนโยบายเราต้องตั้งโจทย์หลักให้ชัด แล้วนำเครื่องมือที่เหมาะสมมาทำ ไม่ใช่เอา2โจทย์คือกระตุ้นเศรษฐกิจกับเทคโนโลยีบล็อกเชนมารวมกันแล้วพยายามจะทำให้ได้ เพราะหวังว่าทำครั้งเดียวแล้วจะได้2อย่างแต่มันอาจไม่ได้เหมาะสมกับสภาพที่มันเป็นก็ได้ ส่วนนโยบายเชิงการเมืองก็จะมีการอภิปรายเช่นกันเช่น เรื่องแนวทางปฏิรูปกองทัพการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเพื่อไทยเคยหาเสียงไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญแต่ในคำแถลงนโยบายกลับไม่เขียนไว้ ที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้ต่อประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญปกรณ์วุฒิระบุ ถึงตอนนี้จับอุณหภูมิการเมืองได้ว่า เวทีแถลงนโยบายรัฐบาล 11-12 กันยายน หากฝ่ายค้านและสวทำการบ้านมาดีอภิปรายแบบตีแสกหน้านโยบายรัฐบาลได้ตรงจุด ชี้ให้เห็นช่องโหว่ของนโยบายรัฐบาลได้ดี ย่อมทำให้รัฐบาลเศรษฐาว้าวุ่นแน่เลย เพราะอย่างที่หลายคนเห็นคำแถลงนโยบายรัฐบาลมีหลายจุดให้ต้องเค้นคอถามหนักๆให้เศรษฐาและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต้องตอบ หลังรัฐบาลใช้วิธีเขียนนโยบายแบบกว้างๆไม่ลงรายละเอียดเพื่อเลี่ยงการผูกมัดตัวเอง รวมถึงการไม่มีรายละเอียดในนโยบายที่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่คนทั้งประเทศรอคอยและเฝ้าติดตามการอภิปราย คือนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่ใช้งบประมาณแผ่นดินถึง 560,000 ล้านบาท ก็ไม่มีรายละเอียดว่าจะใช้งบประมาณจากส่วนใดแบบเฉพาะเจาะจง และคนในรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ตกผลึกอย่างเห็นได้ชัดถึงการทำนโยบายดังกล่าว ซึ่งนอกจากสสฝ่ายค้านจะอภิปรายนโยบายดังกล่าวแล้ว ก็คาดว่าจะมีสวบางคนมาร่วมอภิปรายผสมโรงด้วย รวมถึงอีกหลายนโยบายที่เพื่อไทยเคยหาเสียงไว้ ก็ไม่ได้ถูกนำมาเขียนไว้ในนโยบายรัฐบาล ก็จะถูกฝ่ายค้านอภิปรายเช่นกัน อาทิ นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ที่ตอนหาเสียงเศรษฐาทวีสินเคยให้สัมภาษณ์สื่อว่า เป็นนโยบายที่ใช้เวลาไม่กี่เดือนก็ขับเคลื่อนได้ แต่ล่าสุดสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากพรรคเพื่อไทย รีบตีกรรเชียงบอกว่าขอเวลา 2 ปีในการศึกษาและทำนโยบาย ซึ่งก็ไม่ได้มีหลักประกันว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะทำได้จริง ตลอดจนจะมีการอภิปรายนโยบายอื่นๆของรัฐบาลด้วย เช่น นโยบายด้านการต่างประเทศ โดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้าน หลังเกิดวิกฤตการเมืองในเมียนมา เรื่องแนวคิดนโยบายผู้ว่า CEO นโยบายการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นโยบายพักหนี้เกษตรกร ที่เศรษฐาประกาศจะทำทันทีในเดือนตุลาคมปีนี้ นโยบายปรับโครงสร้างราคาพลังงาน เพื่อลดค่าไฟฟ้า ราคาน้ำมันและก๊าซหุงต้มเป็นต้น ขณะที่นโยบายเชิงการเมืองคาดว่าเรื่องหลักที่พรรคก้าวไกลจะอภิปรายเน้นเป็นพิเศษ คงไม่พ้นเรื่องการขอความชัดเจนจากนายเศรษฐา ในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า จะให้มีการทำประชามติ เพื่อให้มีการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญตามที่เพื่อไทยเคยหาเสียงหรือไม่ รวมถึงนโยบายปฏิรูปกองทัพ โดยเฉพาะเรื่องการจัดซื้ออาวุธ และการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร และไม่แน่ อาจจะมีสสฝ่ายค้าน สว อภิปรายเรื่องที่นโยบายรัฐบาลบอกว่าจะสร้างหลักนิติธรรม Rule of Law โดยอภิปรายลากโยงไปถึงกรณีทักษิณชินวัตรว่ากระทรวงยุติธรรมจะเอาอย่างไรกับทักษิณหลังยังนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นต้น เมื่อฝ่ายค้านสวตั้งแท่น จะรอฟาดนโยบายเศรษฐา เพื่อรับน้องทางการเมืองเศรษฐากลางห้องประชุมรัฐสภาอย่างหนัก ประเมินดูแล้วพรรคเพื่อไทยคงวางแผนเตรียมทีมองครักษ์ทั้งสสและรัฐมนตรีคอยช่วย backup เศรษฐาในการชี้แจงไว้แล้ว เพื่อไม่ให้เศรษฐาพลาดท่าเสียทีกลางห้องประชุม ถูกฝ่ายค้านสวจัดหนักจนคางเหลืองตั้งแต่เข้าสภานัดแรก ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ